สวัสดีครับ คลิปนี้เฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.5 เทอมที่ 2 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 4.1 ข้อที่ 1 ใหญ่ จงเติมผลลัพธ์แล้วโยงเส้นจับคู่โจทย์ที่มีผลลัพธ์เท่ากัน สรุปง่ายๆก็คือ อันดับแรกให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของแต่ละข้อก่อนทั้งด้านซ้ายและด้านขวา จากนั้นเมื่อหาผลลัพธ์เสร็จแล้ว ให้ดูว่า ข้อไหนที่มีค่าเท่ากัน ก็ให้นักเรียนโยงเส้นข้อที่เท่ากันนะครับ มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ 20 คูณกับเศษ4ส่วน5นะครับ เราก็คิดเลข อันดับแรกนะ ตัดได้ 5 5 1 5 5 4 20 ดังนั้น จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ จะเหลือเป็น4คูณ4 4คูณ4มีค่าเท่ากับ 16 ต่อมา 20 คูณ 5 หารด้วย 4 นะครับ วิธีการแบบนี้จะเห็นได้ว่ามีเครื่องหมายคูณและหาร วิธีการทำก็คือทำจากซ้ายไปขวา ดังนั้นสเต็ปแรกเราก็ต้องจับคูณกันก่อน 4 นะครับ 20 คูณ 5 เป็น 100 จากนั้น 100 หารด้วย 4 นะครับ 100 หารด้วย 4 เป็น 25 นะ ใครไม่ทันนะครับ 100 หารด้วย 4 4 2 8 ลบกัน 10 ลบ 8 เหลือ 2 ดึง 0 ลงมา 4 5 20 นะครับ ต่อมาข้อที่ 3 นะ อันนี้ตัดได้ 4 1 4 4 6 24 ดังนั้นจะเหลือเป็น 6 คูณ 3 6 3 18 ข้อที่ 4 เหมือนกับข้อที่ 2 เลยนะ เราก็จะสเต็ปแรกนะครับ 36 หารด้วย 3 3 1 3 3 1 3 3 2 6ดังนั้น36หาร3เหลือ12ใครไม่ได้ตั้งคิด36หารด้วย3 3 1 3ต่อมา3 2 6นะครับดังนั้นจะเหลือเป็น12ต่อมาก็จะได้เป็น12คูณกับ6 12 6เป็น72นะครับต่อมา45หารด้วย5สเต็ปที่1 5 1 5 5 9 45ดังนั้นจะเหลือเป็น9คูณ3 9 3 27ต่อมาด้านขวาบ้างนะตัดได้5 1 5 5 9 45ดังนั้นจะเหลือ9คูณ3นะ9คูณ3 9 3 27นะต่อมา3 1 3 3 1 3นะครับ3 5 15ดังนั้น45หารด้วย3จะเหลือ15 15คูณ5เป็น75นะทันไหมใครไม่ทันตรงการหารก็มาตั้งหารได้45หารด้วย3 3 1 3ลบกัน4ลบ3เหลือ1ดึง5ลงมา กลายเป็น15 3 5 15นะครับดังนั้นก็จะเหลือเป็น15คูณ5ได้เป็น75 20คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ20คูณ4เป็น80นะจับ4คูณ2 4คูณ2เป็น8เติม0เป็น80 80หารด้วย5 ได้เป็น อะไรครับ ได้เป็น16นะใครไม่ได้ ไม่ทันตั้งหาร 80 หารด้วย 5 5 1 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 ดึง 0 ลงมาเป็น 30 5 6 30 ลบกันเหลือ 0 ดังนั้น 80 หารด้วย 5 เหลือเป็น 16 36 หาร 3 คูณ 6 ตัดได้ตัดเลย 3 1 3 3 1 3 3 2 6 จะเหลือเป็น 12 คูณ 6 12 คูณ 6 เป็น 72ต่อมา 24 คูณ 3 ทำเป็นขั้นตอนที่ 1 4 3 4 คูณ 3 12 ใส่ 2 ทด 1 3 2 6 ทด 1 เป็น 7 ดังนั้นจะได้เป็น 72 หารด้วย 4 เหลือเป็น 18 ไม่ทันตั้งหาร 72 หารด้วย 4 4 1 4 ลบกันเหลือ 3 ดึง 2 ลงมา 4 8 32 ลบกันเหลือ 0 ต่อมา คูณก่อน นะหรือจะตัดเลยก็ได้นะครับ 6 3 18 ดังนั้นจะได้เป็น 36 หารด้วย 18 18 1 18 18 2 36 ดังนั้น จะเหลือเท่ากับ 2 ต่อมา 20 คูณกับ 5 ส่วน 4 ตัดได้ 4 1 4 4 5 20 ดังนั้นจะเหลือเป็น 5 คูณ 5 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 สุดท้าย 24 คูณ 4 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 2 8 ทด 1 เป็น 9 ดังนั้น 24 คูณ 4 เป็น 96 96 หารด้วย 3 นะ จะเหลือเป็น 3 12 ไม่ทันตั้งหาร 96 หารด้วย 3 3 3 9 3 2 6 นะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้ว เราก็ทำการ ดูว่าข้อไหนมีผลลัพธ์เท่ากันนะครับ ก็ทำการโยงเส้นเลย อันแรกก่อนผลลัพธ์เท่ากับ 16 ด้านซ้ายผลลัพธ์เท่ากับ 16 ด้านขวา ที่มีผลลัพธ์เท่ากับ 16 เช่นเดียวกันก็คือ อยู่ข้อที่ 3 ข้อที่ 2 มีผลลัพธ์เท่ากับ 25 นะครับ มีผลลัพธ์เท่ากับ 25 ด้านขวาคือข้อที่ 7 ข้อที่ 3 มีผลลัพธ์เท่ากับ 18 คือข้อที่ 5 ของด้านขวา ข้อที่ 4 มีผลลัพธ์เท่ากับ 72 ก็คือข้อที่ 4 ของด้านขวา และสุดท้ายมีผลลัพธ์เท่ากับ 27 มีค่าเท่ากับ ข้อที่ 1 ของด้านขวา เรามาดูสรุปกัน สรุป นะครับสรุป ข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1นะครับ โจทย์บอกว่า 20 คูณ 4 ส่วน 5 มีค่าเท่ากับ 16 ดังนั้นด้านขวาที่มีค่าเท่ากับ 16 เหมือนกันก็คือ สามารถเขียน ได้คือ 20 คูณ 4 หารด้วย 5 ความหมายคือ 20 คูณ 4 ส่วน 5 มีค่าเท่ากับ สามารถเขียนให้อยู่อีกรูปหนึ่งก็คือ 20 คูณ 4 หารด้วย 5 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 20 คูณ 5 หารด้วย 4 จะมีผลลัพธ์ เท่ากับนะขอเขียนเท่ากับเลย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปคือ 20 คูณเศษ 5 ส่วน 4 ข้อที่ 3 24 คูณกับ เศษ3ส่วน4จะ มีผลลัพธ์เท่ากับ 24 คูณ 3 หาร 4 ข้อที่ 4 36 หารด้วย 3 คูณ 6 จะมีผลลัพธ์เท่ากับ 3 เศษ 36 ส่วน 6 คูณด้วย 6 และข้อที่ 5 45 หารด้วย 5 คูณด้วย 3 จะมีผลลัพธ์เท่ากับ 45 คูณ 3 ทั้งหมดหารด้วย 5 นั่นเอง นะครับ ก็อันนี้เป็นการหาคำตอบหาผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ ทำการโยงเส้น สำหรับข้อที่มีผลลัพธ์เท่ากัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้ ขอบคุณครับ